Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง เขมรนะครับในกรณีที่ นะครับ เกี่ยวกับมวย หรือศิลปะการต่อสู้นะครับที่อ้างว่า มาจาก กำแพงวัด ตอนนี้เราพิสูจน์ทราบแล้วนะครับว่าที่กำแพงวัดไม่เคยมี รูปปั้นเกี่ยวกับการต่อสู้ที่เรียกว่ามวย ต้องหักหน้าเขมรนะครับ เพราะภาพที่เขาไปชี้เนี่ยนะ มันเป็นการปั้นลักษณะคนถือดาบถืออาวุธแล้วก็ถือโล่ และมันไปตรงกับท่าที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบจากอินเดีย แทบทุกภาพที่มันอ้างว่า เป็นกุนขแมร์ โลกถูกหลอกแต่หลอกไทยไม่ได้ประเทศเดียว เท่ากับว่า เมื่อตรงนั้นมันไม่ใช่ แม่ไม้หรือว่ามันไม่ใช่ มวย มันไม่ใช่กุนขแมร์มันไม่ใช่ศิลปะในการต่อสู้ด้วยหมัดหมัด ดังนั้น ความจริงโป๊ะแตก กุนขแมร์ไม่เคยมี กุนขแมร์เพียงแต่การเรียก นักมวย กุนแปลว่านักมวยขแมร์คือเขมร นักมวยจากเขมร เช่นมวยลาวก็คือนักมวยจากลาว เราต้องมาสืบหาว่า ประเทศไทยเรามีเรื่องตั้งแต่นายขนมต้มมีลักษณะชัดเจน มันมีเรื่องเกิดขึ้นมายาวนานมาก ดังนั้นการสืบทอดในการต่อสู้ในประเทศไทยจะชัดเจนมีหลักฐาน มีที่ไปที่มามีท่าแม่ไม้ ตั้งแต่มวยโบราณมาแล้ว นะครับ และ ปัจจุบันนะครับนักมวยที่นำมาในการถ่ายทอดแน่นอนครับมาจากประเทศไทย ประเทศไทยเจริญกว่าสองประเทศ ดังนั้นมวยไทยฮะต่อยกันมาแล้วก็ถ่ายทอดไม่ว่าจะมวยเจ็ดสีมวยนั่นมวยนี่นะครับ ก็จะทำให้ คนที่รับทีวีได้ข้างๆบ้านเราก็ชมมวยไทย กันมายาวนานตั้งแต่พวกเราเด็กๆ ตั้งแต่ยังวัยรุ่น ก็มีการถ่ายทอดสดมวยไทยเพื่อนบ้านเราก็ดูทีวีไทย ก็ชอบศิลปะก็ชอบศิลปะดูศิลปะการต่อสู้ของไทย มันมีมวยไทยนะฮะไปต่อยกับมวยเขมรในสมัยโบราณนะฮะ แล้วมวยไทยต่อย ต่อยมวยเขมรตายการจากคาดเชือกมา สมัยก่อนเป็นคาดเชือก ฝั่งพม่าก็มีมวยแบบของเขา แต่ของไทยเนี่ยนะฮะตอนนั้นมันก็มีลักษณะแบบนี้นะครับที่ปรากฏชัด นะถ้าอย่าย้อนไปตั้งแต่ สมัยก่อนมันมีมวยคาดเชือกมันยังไม่มีกฎกติกาอะไรเหมือนปัจจุบันนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมันก็ยังไม่มี สมัยก่อนนะครับมวยคาดเชือกครับ มันมีครั้งหนึ่งนะครับที่นักมวยไทยเราชื่อว่านายแพรเลี้ยงประเสริฐนะครับชาวไทยนะฮะไปต่อยกับนายเจียแขกเขมรนะครับ จนถึงแก่ความตายที่สนามมวย หลักเมือง แต่นั้นมามวยไทยก็เปลี่ยนใจเปลี่ยนโฉมหน้ากันใหม่หมดเลยไม่ขอต่อยแบบคาดเชือกอีกแล้วเพราะว่าไปต่อย กับมวยเขมรตาย สมัยก่อนมันเป็นมวยคาดเชือก นะครับ มวยของเขมรเขาก็สมัยก่อนเขาเรียกว่าตะบาน ตะบันนะฮะมาเป็นไทยคือตะบันเช่นตะบันกันอยู่หรือตะบันหมากตะบันกันคือต่อยกันตะบันนะครับผมนะฮะ ก็มีนัก พากย์ไทยก็บอกเออตอนนี้ตะบันกันอยู่นะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีการต่อยคาดเชือกมาก่อน นะคาดเชือกมาก่อนนะครับสมัยนู้นก็คาดเชือกเป็นหลักนะครับผมนะฮะ จนมี นายแพรเลี้ยงประเสริฐนะครับที่เป็นมวยไทยเรา ไปต่อยกับมวยเขมรนะครับ คือนายเจียแขกเขมรนะครับ จนถึงแก่ความตาย เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นมานะครับทางมวยไทยก็เลยต้องเปลี่ยนปฏิวัติใหม่หมดเลยนะครับนะไม่ขอมีคาดเชือกอีกนะครับก็ออกแบบเป็นนวมเป็นนั่นเป็นนี่มานะครับผมนะฮะ ดังนั้นนะครับ สมัยก่อนก็จะมีมวยไทยมวยเขมรมวยลาวมวยพม่ามันก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกัน นะครับถ้าเป็นมวยแบบไทยนะปัจจุบันนะนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ สมัยก่อนมันก็มีนะครับแต่ท่าทางในการพัฒนาต่อมาเนี่ย รู้สึกว่าประเทศไทยจะพัฒนามากกว่าและดีกว่าแล้วก็รักษาไว้เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็มีการพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ นะเพื่อรักษามวยไทย มรดกไทยมรดกโลกในที่สุดนะครับผมนะ ส่วนชาติอื่นๆ หายไป ชาติอื่นๆหายไป นะครับไม่ต่อเนื่องกันไม่ส่งเสริมไม่อะไรกันเลย จนเขมรเหมือนหัดใหม่ทั้งหมดนะ ต่อยที่ไหนก็ต่อยกันเองได้ครับพอมาต่อยกับไทยก็คือแพ้หมด แบบนี้นะครับดังนั้นมวยไทยที่ไปต่อยกับเขมรเนี่ยโดยมากก็คือ อ่าเขาปลดระวางที่ประเทศไทยแล้วนะฮะก็ไปต่อยยังต่อยได้อยู่นะครับก็คืออายุมากก็ไป ต่อยหากินสนุกสนานน็อกแล้วน็อกอีกอยู่ที่เขมรนะฮะ เพราะว่าเขมรเขาเหมือนเริ่มใหม่ นะครับไม่มีพัฒนาการต่อมานะครับดังนั้นเขมรเองนะฮะ ในกำแพงวัดไม่มีภาพ ไม่มีภาพนะครับว่ามีกุนขแมร์ไม่มี อันนี้คือการมโนนะครับผมเพราะว่า กำแพงวัด ที่เขาว่าเนี่ยนะฮะมันสร้างตั้งแต่สมัยขอมเนี่ย สมัยขอมดังนั้นกำแพงวัดนครวัดนะครับ ท่าทางต่างๆที่เขายกมาเนี่ย คนอินเดียบอกว่าเป็นท่า การต่อสู้ของเขาทั้งหมดเลย ดังนั้นก็เป็นเรื่องมโนหลอกลวงนะครับจากกำแพง สมัยขอม เขาไม่มีมวย แบบมวยปัจจุบันดังนั้นจะไม่มีภาพโดดๆที่เป็นการตั้งการ์ดมวยไม่มี มีแต่ท่ายกอาวุธซึ่ง เป็นศิลปะการต่อสู้ของอินเดีย ทำให้เขมรหน้าแตกนะครับผมนี่นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ดังนั้นจะยังไงก็แล้วแต่ครับ ตอนนั้นเขาจะเรียกกุนขแมร์หรือไม่กุนขแมร์ครับสมัยก่อนก็จะมีลักษณะแบบนี้แลกเปลี่ยนกันหมายความว่าศิลปะอยู่ในประเทศใครประเทศมันนะฮะถ้าไม่ไปเจอกันไม่แลกเปลี่ยนกันไม่อันนี้กันก็ไม่รู้ว่าประเทศเหล่านั้นมีศิลปะการต่อสู้อย่างไร แต่ประเทศเรามันมีหลักฐานมั่นคงมากมายต่อเนื่องกันอย่างยาวนานตั้งแต่นายขนมต้มเมื่อเขมรมันไม่มีหลักฐานที่จะอ้างอิง ในที่สุดมันก็บอกว่านายขนมต้มเป็นคนเขมรก็มี เลอะเทอะไปกันใหญ่เลยเพื่อจะพยายามที่จะบอกว่าตัวเองมีมวย นะ ส่วนคำว่ากุนขแมร์เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ต้นตำรับตำเริบอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่า เอาเป็นว่าศิลปะลักษณะแบบนี้เราไม่รู้นะสมัยก่อนเนี่ย นะท่าทางมันจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน เพราะว่าแม่ไม้มวยไทยเท่านั้นครับมีท่าทางที่บ่งบอกชัดเจน มีหลักมีฐานมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับเพราะว่ากุนขแมร์เพิ่งมา มีคำนี้ขึ้นมาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆการซ้อมกันนั่นกันนี่ในเขมรไม่มี มันขาดช่วงหายไปยังไงก็ไม่รู้ดังนั้นการอ้างว่า กุนขแมร์มีภาพในกำแพงอันนี้เป็นการโกหกนะครับไม่มีนะครับเมื่อไม่มีแล้วก็ขาดช่วงขาดตอนความต่อเนื่อง หมายความว่าคนเขมรเพิ่งมาเรียนรู้มวยไทยจาก การต่อสู้ในประเทศไทยเท่านั้น นะฮะมันประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ดังนั้นทำไมมวยเขมรจึงไม่เก่งสักเรื่องเพราะว่าเขาไม่มีการต่อเนื่องกันเขาหามันขาดหายไปมีการส่งเสริม เราก็ไม่รู้ด้วยสมัยนั้นเนี่ยทำไม มวยเขมรตอนนั้นน่ะที่มาแลกเปลี่ยนกันน่ะ เก่งขนาดไหนไม่รู้นะเพราะว่า นักมวยไทยเรานะครับนะต่อยจนมวยเขมรตายอ่ะนะฮะ <laughs> นะตอนนั้นเป็นคาดเชือกนะครับ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยากบอกนะครับว่า กุนขแมร์เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับไม่มีต้นตำรับใดๆทั้งสิ้นครับ สิ่งที่ปรากฏอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานเนื่องจากว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มั่นคงไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครโอกาสในการรักษาประเพณีต่างๆเหล่านี้จึงมั่นคงแข็งแรง แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นกุนขแมร์อ้างอย่างนี้คือโกหก นะอ้างอย่างนี้คือโกหกนะครับ ไม่มีคำว่าต้นตำรับใดๆนะครับไทยก็คือไทย ไทยมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุด ตอนนี้กฎกติกามารยาทนะอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับมวยก็มาจากประเทศไทยทั้งนั้น นะฮะอันนี้ยอมรับได้แล้วนะเขมรนะ กุนขแมร์ของคุณเนี่ยไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็คือเป็นมวยไทย แค่นั้นเองยอมรับเสียทีเถอะนะครับแล้วก็หยุดซะนะครับหยุดซะนะครับคุณจะปรากถ้าคุณจะโปรโมทมวยกุนขแมร์คุณต่อไปก็ไม่มีใครว่า ใครจะยอมรับคุณขนาดนักเตะของคุณมวยของคุณยังเละเทะเลย ไปแพ้ตลอดเลยนะครับลักษณะแบบนี้เนาะนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็อยากมาพูดคุยกันนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ